เข้าใหม่ครับไมล์โคตรน้อยเลย ปี 22 นะครับ ผลิตปลายปี ผลิตเดือนธันวาครับ จด 23 1.8 Sport Plus ครับ ไมล์แค่ 27,000 สภาพเหมือนคุณได้รถใหม่ป้ายแดง warranty ศูนย์ก็ยังอยู่ ฟังก์ชันครบครับ มี cruise control แอร์ปรับดิจิตอล auto มีกล้องถอยครับ จอ touch screen มีกล้องบันทึกภาพหน้าหลังเดิมๆ จากโรงงานโตโยต้าให้แล้ว ใครหา Cross ครับ แบบเบนซินล้วน 1.8 Sport Plus ปี 22.23 ไมล์น้อยแบบนี้ ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับ รถสีขาวมุกสภาพสวยนางฟ้าแบบนี้ ผมรีวิวให้ละเอียดเหมือนกับคุณมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เอง สนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์46 ครับสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ มีใครสนใจรถประเภท SUV อยู่บ้างไหมครับ ที่เพชรยนต์ตอนนี้นะครับเติมสต็อกมาแน่นเลยนะ เดือนที่แล้วขายเยอะครับนะ Cross ขายไปเกือบ 20 คันนะ CRV ขายไป 10 คันนะเราเลยเติมสต็อกมา CRV Corolla Cross ครับ HRV เติมมาเยอะเลยนะอย่าง CRV คันข้างหลังสีดำครับปี 19 ราคาดีมากเลยนะ 500,000 กว่าบาทนะได้ CRV ไมล์ 80,000 นะส่วนคันนี้ครับเด็ดกว่าแน่นอนนะ Corolla Cross ครับ 1.8 Sport Plus ครับปี 22.23 แต่ที่เด็ดของเขาอยู่ที่อะไร อยู่ที่ไมล์ครับไมล์แค่ 27,000 ครับคันนี้รถบ้านมือเดียวนะครับ warranty ศูนย์ยังอยู่เลยนะครับรถปี 22.23 ไมล์แค่ 27,000 ใครหา Cross อยากได้เป็นแบบเบนซินล้วนครับ 1.8 สปอร์ตคันนี้คุ้มค่าคุณอย่างแน่นอนทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับทะเบียน 3496 ปี 22.23 แล้วได้ไมล์น้อยมากนะใครหารถที่แบบเหมือนคุณได้รถใหม่นะเครื่องไม่ช้ำนะภายในไม่ช้ำรถประวัติศูนย์ครับและได้เป็นรถมือเดียวนะเบนซินล้วนแบบนี้แนะนำคันนี้เลยนะครับสามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงเป็กผู้จัดการฝ่ายขาย 0659513374 ครับ LINE @PEK152 ครับรถปีใหม่ๆแบบนี้ ดอกเบี้ยต่ำมากนะเริ่มต้นแค่ 2% ต้นๆสำหรับ 4 ปีนะหาอยู่มาจัดมาทักได้และทุกคันนะครับของเพชรยนต์เราตรวจรถให้คุณนะครับมีชิคมาตรวจรถให้เป็นบริษัทตรวจรถภายนอก นะตรวจ 215 จุดครับ body ภายนอก ห้องโดยสารภายในระบบไฟฟ้าครับเครื่องยนต์และเกียร์และโครงสร้างหลักของตัวรถตรวจเสร็จครับออกเอกสารใบ cer ใบการันตีให้คุณเลยนะค่าตรวจคันละ 1,600 เพชรยนต์ออกให้คุณฟรีมาดูด้านหน้าดีกว่านะครับตัวนี้เป็นตัว Sport Plus นะครับเป็น gen ปี 22.23 นะครับด้านหน้ากระจังหน้าได้เป็นลายนี้นะไฟเป็น LED โปรเจคเตอร์พร้อม Daylight ครับมีไฟตัดหมอกให้แล้วนะมันเป็นรถที่ผมว่ามันครอบจักรวาลนะขนาดไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะครับยกสูงแบบนี้ทัศนวิสัยก็ดีนะครับในเรื่องของการมองเนาะมุมมองของตัวรถมันยกสูงหน่อยๆนะครับลุยอะไรก็ได้นะครับเพราะว่ามันยกสูงแล้วนะครับยกสูงกว่ารถเก๋งอะข้างๆนะครับแบบนี้ นะเป็นรถที่เหมาะกับมีไว้ติดบ้านสักคันหนึ่งนะและใครที่ไม่ต้องการเป็นแบบไฮบริดก็คันนี้ก็นะครับตอบโจทย์คุณแน่นอนไมล์น้อยครับได้ปีใหม่นะนี่ล้อนะครับได้เป็นล้อเดิมแบบนี้นะจะได้เป็นลายนี้นะครับสำหรับตัวที่มันเป็นเบนซินล้วนนะจะได้ล้อลายนี้นะก็สวยอีกแบบนะครับใครสนใจคันนี้มาจัดได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์มาดูด้านข้างครับโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทรถเป็นสีขาวมุกนะ นะ body ด้านข้างนะครับ ยืนห่างออกมาสัก2-3 เมตร คุณจะได้เห็นครับสันเหลี่ยมคมนะ ที่บอกไปนะครับคันนี้เหมือนคุณได้รถใหม่ไม่เกินจริงนะ ขนาดสภาพแรกรับยังได้ขนาดนี้เลยนะครับเดี๋ยวเก็บงานอาบน้ำนิดหน่อยนะก็พร้อมใช้แล้วนะใครหา Corolla Cross สักคันนะครับ 1.8 Sport Plus คันนี้ไมล์27,000นะ679,000ครับฟรีดาวน์นะคุณจะผ่อนอยู่ประมาณ 12,000กว่า นะประมาณ 12,000นะครับ12,000นิดๆนะครับ มาดูตรงนี้ครับไฟครับเป็นแบบ LED Light Guide นะสภาพสวยเลย นะครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบเราก็เปิดตรงนี้ได้นะฝาท้ายเปิดได้นะครับโอ้คันนี้คุณดูดิ แผ่นรองหลังตรงนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะครับอันนี้ก็เป็นพรมเนาะพรม TD นะครับเขากำลังเตรียมสปารถเขาเลยถอดพรมนะด้านในออกอันนี้ไม่ได้เอาไปทิ้งนะเดี๋ยวใส่คืนให้นะครับมีเนี่ยตัวปิดบังสายตานะครับเบาะหลังสามารถพับได้ครับพื้นที่สัมภาระใส่ได้เยอะเลยนะครับใหม่จริงคุณดูดิพลาสติกเขายังไม่แกะเลยตะเข็บข้างครับแห้งๆเดิมๆหัวน็อตตรงนี้สภาพใหม่มากไม่มีรอยแกะครับไม่มีรอยประแจใดๆนะครับ เช่นเดียวกันเนาะตะเข็บข้างแห้งมากเดิมมากนะครับตรงนี้มีกล้องบันทึกภาพแบบเดิมๆนะของโรงงานโตโยต้าให้หน้าหลังมีให้แล้วนะครับสำหรับ Sport Plus ตะเข็บข้างสปอตเมนอาร์คซีลเรียบๆครับคันนี้สวยสภาพเดิมนะ ไปหา Corolla Cross ครับที่เหมือนคุณได้รถใหม่นะปี 22.23 ไมล์ 27,000 มาจัดคันนี้ได้เลยนะครับ body ฝั่งนี้ครับโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิท ประตูบนล่างสวยนะครับแทบไม่มีรอยเลยนะคนขับเขาขับฝีมือนะพวกนี้ ก็เราคัดเกรด A ตามที่ผมบอกคุณนะครับต้นน้ำเราสวยนะเอามามันไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับแต่ต้องบอกว่าต้นน้ำสวยแบบนี้มันก็ซื้อมาแพงนะครับต้องบอกงี้เพชรยนต์นะครับเราไม่ได้ขายรถแพงที่สุดแต่ผมก็ไม่ได้ขายรถที่ราคาถูกสุดในตลาดนะลูกค้าบางคนส่วนใหญ่เขาจะชอบใช่ไหมดีแบบรถที่สวยที่สุดดีที่สุดและถูกที่สุดซึ่งเอาความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้ครับ รถสวยราคาก็จะสูงกว่ารถที่ไม่สวยถูกไหมแต่เพชรยนต์นะครับเราขายรถที่ เนี่ยคุณดูสภาพเนี่ยสวยนางฟ้าแบบเนี้ยแต่เราไม่ได้ขายแพงที่สุดในตลาดแต่เราก็ไม่ได้ขายถูกสุดในตลาดเราขายอยู่ใน rate กลางๆนะครับนะไป rate กลางๆแบบปรับสภาพพร้อมใช้บางทีเราจะไปเหมือนอุ้มรถมาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันของผมปรับสภาพพร้อมใช้แต่บางที่เขาขายสภาพเดิมราคามันเลยต่างกันแต่คุณเชื่อผมเถอะคุณซื้อรถที่เพชรยนต์คุณสบายใจอะนะครับเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายคุณเอาแบบนี้ไปใช้ครับใช้ต่อหลัก10ปี15ปีชิวๆสบายๆนะคุ้มๆครับมาเลือกได้เลยนะผ่อน 12,000 กว่าหรือคุณซื้อสดก็679นะครับ679,000สำหรับคันนี้นะราคานะครับที่ตั้งไว้นี่มี cruise control เบาะภายในสีดำนะเบาะอย่างตึงเลยคุณดูดิ นะเบาะแน่นมากตึงมากนะครับสภาพสวยมาดูภายในดีกว่านี่เลขไมล์ครับ จะปิดไฟนิดนึงอ่ะไมล์แท้ไมล์เดิมครับไมล์200,000ไมล์27,00027,190นะครับหน้าจอ touch screen ใหญ่ๆนะมีแอร์เป็นปรับดิจิตอล auto ครับเปิดปิดแอร์หลังตรงนี้ได้เลยนะมีโหมดนะครับในเรื่องของการขับขี่เนาะก็จะมีการลื่นไถลครับมีเนี่ย change แบบ Feel Shiftronic บวกลบได้นะครับมีสั่งการด้วยเสียงนะ แต่เวลาถอยก็เนี่ยมันมีกล้องถอยมีจอ touch screen ให้คุณแล้วนะใช้งานง่ายครับ ฟังก์ชันมาตรฐานเขามีให้ครบอ่ะ นะโหมดต่างๆ สั่งการด้วยเสียง ผมว่ามันน่าใช้นะ เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับ มีที่วางแก้วน้ำครับ เบาะสภาพดีนะ แน่นๆ ตึงๆ เลยแอร์แบ็ก7ใบครับ ด้านบนสีนี้ผมชอบนะ มันดูทึบดีนะ มันดูสะอาดตาดี นะครับ แบบนี้เนาะ นี่นะข้างบนก็เป็นแบบว่าบุฝ้าสีออกเทาเข้มแล้วนะครับอ่ะหาอยู่มาจัดได้ครับ cruise control ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้นะ กระจกเป็นออโต้ให้คุณแล้วเรียบร้อยนะครับ มาดูด้านหลังครับสำหรับ Sport Plus คันนี้นี่ เบาะนะครับสภาพดีครับ แน่นๆ ตึงๆ เบาะสามารถพับได้แบบ 40 60 แบบนี้ นะครับอเนกประสงค์นะตามที่ผมบอกคุณนะเนี่ยก็ ทะลุพื้นที่ด้านหลังไปเลยนะครับด้านหลังก็มีแอร์หลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้คุณแล้วนะครับเป็นรถที่นั่งสบายนะ มีที่วางแขนให้เลยตั้งแต่ตัว Sport Plus นะครับมีที่วางแก้วน้ำด้านบนก็สะอาดสะอ้าน นะครับรถบ้านครับแต่เจ้าของเดิมดูแล้วสะอาดดีและวิ่งน้อยมากนะครับมีกล้องบันทึกภาพหน้าหลังแบบเดิมๆโตโยต้าให้แล้วนะครับใครหาโคโรล่า Cross สักคันครับให้คันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับพี่ๆนะครับ 679,000 ครับ Sport Plus ปีไมล์แค่27,000นะปี 22.23 รถสีขาวมุกสภาพแบบโคตรใหม่นะครับด้านข้างมีที่วางแก้วน้ำกระจกออโต้ให้คุณแล้ว นะครับหาอยู่ครับเบอร์ด้านล่างได้เลย ติดต่อหาผมเป็กผู้จัดการฝ่ายขายได้นะครับ หรือไลน์ครับ @pek152 ทักมาขอดูรูปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ มาเดี๋ยวพาพี่ๆครับมาเช็คโครงสร้างหลักของตัวรถกันดีกว่านะเมื่อกี้เราดูรายละเอียดต่างๆไปแล้ว เหลือนะครับสำหรับโครงสร้างรถนะครับ หัวน็อต ไม่มีรอยแกะครับ ไม่มีรอยประแจขันไขขยับนะสติ๊กเกอร์ นะมกต่างๆนะครับถ่ายคุณดูจอๆนะครับ เหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะครับ หารถมือสองสักคันครับ นึกถึงบริษัทเพชรยนต์นะครับคันรถสวยเกรด A นะนี่รอยหนีบชุบเบาะสี สปอตเมนอาร์คมๆเดิมๆชัดๆนะครับ สีขาวมุกนะเงาๆแบบนี้เลยสีเดิมโรงงานแน่นอน ด้านบนหลังคาไม่มีรอยบุบใด ๆนะครับนะฮะ Cross ครับ ตอนนี้ตัวเลือกเยอะนะ เข้ามาอีก 5 คันไหมนะครับ มีสีบรอนซ์เทา มีสีเทาฟ้านะครับ มีสีขาวมุกนี่ก็เยอะนะ ทั้งไฮบริดทั้งเบนซินครับ นี่ผมชอบตรงนี้นะ มีเป็นแบบว่าโครเมียมเนาะ โลโก้โคโรล่า Cross ครับ สีแบบ นะ สีขาวมุกนะเงาจัดๆเลยนะครับ เป็นเกล็ดๆออกมาแบบนี้นะ ประกายมุกออกมา นี่รอยหนีบชุบเบาะสีครับ สปอตเมนอาร์คมๆชัดๆครับ สีเดิมๆนะ ประกายประกายแบบนี้ เอาหาอยู่ครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ พยายามรีวิวให้ละเอียดนะ เหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะครับ เพชรยนต์นี่เดือนหนึ่งเราขายประมาณสัก180 คันนะครับ ดังนั้นคุณไว้วางใจได้ เพราะอะไรผมต้องเตรียมรถให้คุณดีนะ ไม่งั้น ผมขายไป180 คันนะทั้งบริษัทนะรวมกันเนี่ย ถ้าเดือนต่อเราเอาของไม่ดีให้ลูกค้าในเดือนต่อไปไม่ต้องขายแล้วนะมาแก้ปัญหานะ ดังนั้นคุณไว้วางใจได้นะครับ เราเตรียมรถให้คุณดีนะ รถงานเราด้วยนะครับ สบายใจลูกค้าด้วย รถสวยน่าใช้นะครับคันนี้สนใจมาจัดได้ที่บริษัทเพชรยนต์ครับ หัวน็อตข้างไม่มีรอยแกะขันไขขยับใดๆนะสภาพสวย รถปลายปีนะครับที่มันเป็นปี 22.23 เพราะมันผลิตเนี่ยธันวานะครับออกรถใหม่ก็ปี 23 เลยนะครับรถปลายปีนะครับ22ธันวาจด23จริงๆมันออกป้ายแดงพวกเนี้ยนะออกป้ายแดงอ่ะปี 23 นะครับแต่เขาผลิตจากโรงงานมันธันวาแล้วไงนะครับอ่ะกระจกเดิมนะเมื่อกี้ลืมให้ดูกระจกเดิม acoustic glass ครับลดเสียงรบกวนภายนอก รถสวยสภาพดีครับมาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์มาดูด้านหน้าครับตัวห้องเครื่องกัน นะเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีครับ Dual VVTi นะเครื่องยนต์4สูบนะครับคานหม้อน้ำหน้านะ โค้ดต่างๆคำเตือนต่างๆอยู่ครบครับสติ๊กเกอร์นะไฟหน้าไทโคอิโตครับหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับถ่ายคุณดูจอๆแบบนี้เลย นะแล้วก็มีนี่โลโก้ครับตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆน็อตซอกข้างตรงนี้ ไม่มีรอยแกะขันแกะขยับ เช่นเดียวกับตรงนี้ นะครับเอาใครสนใจนะครับคันนี้มาจัดได้นะที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ไมล์27,000รถสภาพสวยนะครับถ่ายเขาดูจอๆแบบนี้เดิมๆแบบนี้แล้วนะครับสนใจเบอร์ด้านล่างนะครับทักมาปรึกษากันได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับเพชรยนต์นะครับเรามี10สถาบันการเงินรองรับ นะครับ ไม่ว่าคุณจะอาชีพไหนนะครับรายได้เท่าไหร่ลองทักมาปรึกษากันได้นะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้ครับ Cross ครับ 1.8 Sport Plus ปี 22.23 ไมล์แค่ 27,000 มันไม่ใช่22 แบบลากจดอ่ะมันเป็นผลิต 22 ธันวานะออกจากโชว์รูมพวกนี้มันก็ปี 23 แล้วนะครับไมล์ 27,000 679,000 ครับฟรีดาวคุณจะผ่อนอยู่ 12,000 กว่าเองนะครับสนใจทักหาผมครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรง 0659513374 ไลน์แอดครับ PEK152 ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ